Guten Morgen.
Guten Morgen.
Mhm. Was macht พี่ธร พี่ธรทำอะไรวันนี้ ตอบเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ พี่ธรทำอะไร
ตื่นตื่นมาช่วยแม่ซักผ้าก็เลยเป็นเลยครับ
อ๋อ ก็เลยเล่นเปียโน Klavier spielen พี่ธรพร้อมยังครับลูก พร้อมแล้ว ไป เราไปดูกันนะครับว่าพี่ธรจะเล่นเพลงอะไร ตามมาเลย อ่ะน้องทามนำไป Geh vor. ไปเข้าไปลูก เล่นได้เลยครับ Fertig? Ja. เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรนะ Wie heißt das Lied?
ดาบพิฆาตอสูร
ชื่อเพลงอะไรนะน้องทาม Wie heißt das Lied?
ดาบพิฆาตอสูร
ดาบพิฆาตอสูร so มีตุ๊กตาด้วยสองตัว มันชื่ออะไรกันบ้าง Wie heißt er? โอ้ย ตัวนี้ชื่ออะไรลูก
อันนี้เซนิสึ
เซนอิสึนะถ้าคุมจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โห Und das hier, wie heißt er?
อันนี้กิยู
กิยูอ๋อสองตัว Alles klar.